สวัสดีค่ะ อย่านะคะอย่าหัวเราะเรื่องทรงผมนะ <laughs> จริงๆเราไม่ได้อยากตัดทรงนี้เลยแต่ว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะก็เลยต้องแบบ <laughs> ต้องจัดการแบบนี้เลยเนาะก็ มันออกเป็นแนวเด็กดอยนะแต่ว่า อย่าถามว่ามีแครอทไหมไม่มีนะเพราะว่าเพิ่งเอาไปทำแกงจืด <laughs> ตอนนี้ไม่มีแครอทเนาะโอเคนะ ก็ห้ามคอมเมนต์เรื่องผมเด็ดขาดแค่นี้ก็อายคนจะแย่อยู่แล้ว <laughs> โอเคนะคือ ตอนนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะช่วงนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าป่วยนะคะแต่ว่าก็ใกล้จะหายดีแล้วนะคะตอนนี้ก็ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่นี่เนี่ยอันนี้คือจริงๆคลิปนี้ก็คือตั้งใจอัดมาโชว์อันนี้โคตรเท่เลยเนาะ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะหายน่าจะ นะใกล้ใกล้ละใกล้จะหายจากโรคนะคะไม่ใช่จากโรค ก็คงไม่ได้ร้องเพลงสักพักนะคะเพราะว่า เสียงมันก็ยังแบบคล้ายๆวัยรุ่นแตกนมอะไรอย่างงี้นะก็ ต้องพักไปก่อนสักระยะหนึ่งนะ โอเคไม่มีอะไรละแค่นี้แหละ